กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PC Gamer TV นะครับผมและวันนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะพี่จะมาสอนทุกคนเล่นสไนนะครับวิธีการเล่นสไนเล่นยังไงให้ตึงเหมือนในคอมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมใครยังไม่กดติดตามให้พี่ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะและที่สำคัญเนี่ยถ้ายังไม่กดกระดิ่งนะครับผมก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแล้วก็ปรับการแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับผมถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม ข้อแรกเลยนะครับผมที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับผมสำหรับการเล่นสไนนะนั่นก็คือการตั้งค่านั่นเองนะครับผมวิธีการตั้งค่าสไนจะตั้งค่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับอันดับแรกนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาเลือกเมนูการควบคุมนะครับผมแล้วให้ทุกคนนะครับผมเลื่อนลงมานะครับผมทุกคนจะเจอกับเมนูที่มันเขียนว่ากดยิงค้างเพื่อ scope นะครับผมถ้าของน้องๆคนไหนที่ปิดอยู่เนี่ยก็ให้ทำการกดเปิดนะครับผมทุกคนซึ่งข้อดีของการเปิดการตั้งค่านี้นะครับผมทุกคนเมื่อเราเล่นปืนสไนนะครับผมและเราจะทำการกด scope นะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับผมกดปุ่มยิงค้างไว้นี่ครับผมตัวเกมก็จะ scope ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับผมทุกคนซึ่งพี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับผมสำหรับการเล่นปืนสไนนะข้อที่2นะครับผมที่ทุกคนจะต้องรู้เลยนะครับผมทุกคนนั่นก็คือการสับปืนหรือว่าการสลับปืนนั่นเองนะครับผมทุกคนเทคนิคจะมีวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับผมปุ่มที่ทุกคนจะต้องรู้จักเลยนะครับผมนั่นก็คือปุ่ม2ปุ่มนี้นะครับผมนั่นก็คือปุ่มยิงกับปุ่มสับปืนนะครับผมซึ่ง2ปุ่มนี้จะเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมก็ให้ทุกคนจำง่ายๆเลยนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยทำการยิงออกไป1นัดนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดสับปืนตามทันทีเลยนะซึ่งวิธีการเล่นแบบนี้นะครับผมเป็นวิธีการเล่นแบบเบื้องต้นเลยนะครับผมสำหรับการเล่นสไนนะครับผมถ้าทุกคนทำจนมันชินแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ และข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่3นะครับผมนั่นก็คือการ scope ยิงนั่นเองนะครับผมวิธีการ scope ยิงให้เหมือนในคอมนะครับผมจะมีวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับผมพี่ก็จะใช้นิ้วเล่นทั้งหมด3นิ้วนะครับผมทุกคนนิ้วแรกนะครับผมก็จะเป็นนิ้วโป้งข้างขวานะครับนิ้วโป้งข้างขวาเนี่ยนะครับผมพี่จะใช้เล่นเป็นปุ่มยิงปืนนะนิ้วชี้ข้างขวานะครับผมพี่จะใช้เล่นเป็นปุ่มสับปืนนะครับแล้วก็นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยพี่จะใช้เล่นเป็นปุ่ม scope นะครับวิธีการเล่นจะเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมก็ให้ทุกคนจำง่ายๆนะครับผมทุกคนก็อันดับแรกเนี่ยนะครับผมให้ทุกคนจำว่าปุ่มยิงเนี่ยนะครับผมทำหน้าที่เป็นตัวเล็งศัตรูอย่างเดียวนะครับผมหรือว่าล็อกเป้าศัตรูอย่างเดียวนะครับผมทุกคนส่วนเราจะทำยังไงนะครับผมให้กระสุนมันออกมาจากปืนนะครับผมทุกคนก็ให้ทุกคนจำเทคนิคนี้นะครับผมทุกคนนั่นก็คือการใช้ปุ่มสับปืนกับปุ่ม scope นั่นเองนะครับวิธีการใช้ปุ่มสับปืนกับปุ่ม scope ใช้ยังไงนะครับผมทุกคนก็หลังจากที่ทุกคนเล็งเป้าไปหาศัตรูนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกดปุ่มสับปืนสลับกับปุ่ม scope 1ครั้งนะครับผมแล้วรอให้กระสุนมันออกมานะครับผมหลังจากที่กระสุนมันออกมาปุ๊บนะครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดปุ่มสับปืนแล้วก็ปุ่ม scope ใหม่อีก1ครั้งนะครับผมเราจะทำแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ากระสุนเรามันจะหมดแม็กนะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาถ้าทุกคนทำเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูคลิปตัวอย่างนะครับผมว่าหลังจากที่เราฝึกจนชินแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาเวลาเราเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม
Double kill. Triple kill. Triple kill. Double
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to
Double kill.
They want the best of me now, best of me now, best of
โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นปืนสไนนะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเทคนิคใหม่ๆต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม